กรณีที่ มีลมพัด เต็นท์พังนะครับ เมื่อวานนี้เป็นลมพายุฤดูร้อนเนาะนะครับ พัดเต็นท์พังเป็นโอ้โหหลายสิบหลังเลย แล้วก็หลายตลาดด้วยนะครับ กรณีอย่างเงี้ย นะครับ เป็นด้วยความที่มันเป็นพายุฤดูร้อนเราไม่ได้มีการเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ ว่าจะเจอแล้วเจอปัญหาแบบนี้นะครับ จะมีหลายร้านมากเลยนะครับ ร้านเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็ราวลม คืออย่างนี้ครับ ที่ผมให้ทำเพิงเหล็กเนี่ย มันจะเป็นการสร้างเพิงเพื่อที่จะ บรรเทาความเสี่ยงในเรื่องของลมฟ้าลมฝนนะครับ แล้วก็ มันจะได้สะดวกนะครับ เราไม่ต้องมาซื้อผ้าใบหรือซื้อเต็นท์ใหม่ๆตลอดนะครับ เพราะว่าเพิงเหล็กเนี่ยต่อให้มันล้มมันพังขนาดไหนเราก็ยังเอามาตัดมาเชื่อมมาซ่อมได้นะครับ แต่เป็นผ้าใบหรือบางทีขามันหัก มันพังอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ ซ่อมบำรุงลำบากนะครับ แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับ เพราะว่ายิ่งถ้าใครมีเต็นท์หลาย ๆ หลังเนี่ย ก็สามารถที่จะเอาอะไรมาจอยกันมาใส่กันได้นะครับ วิธีการแก้ปัญหาช่วงลมแรงๆนะครับ ก็คือต้องมีการลดระดับเสา นะครับ เสาลงมันจะปรับได้ทั้งหมด 3-4 ระดับนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดความสูงของเต็นท์ก็อยู่ที่ประมาณ2เมตร20 2เมตร5นะครับ จากจั่วนะจั่วลงมานะครับ ถ้าเราวัดจริง ๆนะครับทำไมข้างบนต้องเป็นจั่วเพราะว่าน้ำจะต้องไหลนะครับ น้ำจะไหลถ่ายเทได้ ไม่ขังในเต็นท์นะครับ จะทำให้เต็นท์เนี่ยมีความมั่นคง แล้วก็ สามารถที่จะป้องกันน้ำได้นะครับ แต่ว่า มันก็จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือบางทีแดดส่องนะครับพอแดดส่องเนี่ย แต่ละร้านก็จะมีการขึ้นผ้าใบ นะครับ ขึ้นผ้าใบเพื่อที่จะบังแดด หรือพอฝนตกคิดว่าลมไม่แรงก็ขึ้นผ้ายางนะครับผ้าใสเพื่อที่จะโชว์ของได้อยู่ แล้วก็ยังมีโอกาสลุ้นในการขายของนะครับ แล้วก็ป้องกันน้ำที่จะโดนสินค้าหรือโดนของเสียหายนะ บางทีจุดนี้มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดแรงต้านของลมนะครับ แล้วก็เต็นท์เนี่ยพัง นะครับ แล้วทีนี้ เต็นท์เนี่ยเวลา ถ้ายึดได้หลังหนึ่งมันไม่พังมันก็ไม่พังเลย แต่เวลาลมซัดมาเนี่ยบางทีไปมันไปทั้งแถบนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยมัดติดกัน มัดติดกันยึดสมอติดกันนะครับ แล้วมันก็ดึงกันไปหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้นะครับ วิธีแก้ก็คือผมก็ใช้วิธีการทำเพิงนะครับ เพิงเนี่ย ก็ต้องมาดูอีกว่าใครไปต่อเติมอย่างผ้าใบนะครับ ขึ้นผ้าใบหรือขึ้นส่วนขยายของมันออกจากเพิงเนี่ยนะครับ แล้วทำให้มันเกิดแรงต้านของลมเนี่ย ก็อาจจะทำให้เพิงมันล้มมันพังได้เหมือนกันนะครับ ยิ่งถ้าลมแรงๆเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ต้องม้วนผ้าใบเก็บนะครับ เก็บผ้าใบเพื่อไม่ให้มันต้านลมเนาะแล้วก็อาจจะทำให้มันไม่บังลมแล้วบังร้านด้วยนะครับ ก็เลยเป็นเหตุแล้วก็ปัจจัยที่ว่าเราจะต้องมาแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ทำไมบางร้านอยากทำบางร้านก็ไม่อยากทำอันดับแรกเลย ขึ้นอยู่กับตัวเงินเนาะตัวเงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ คือเต็นท์เนี่ยเต็นท์พับขนาด3คูณ3เนี่ย บางร้านเนี่ยคิดว่าใช้ 1เต็นท์เนี่ย ก็ลงได้หลายตลาดนะครับ อาจจะวิ่ง 7 วันเนี่ยก็สามารถที่จะพับเต็นท์แล้วก็เก็บไปลงที่อื่นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเพิงเนี่ยสร้างมาแล้วนะครับ ต่อให้เคลื่อนย้ายได้ก็จริง ยกได้ก็จริง แต่มันก็ไม่สามารถที่จะย้ายไปตั้งที่อื่นได้นะครับ มันอาจจะทำแล้วก็อยู่จุดนั้นนะครับ เป็นเวลา 3 วัน 4 วัน 5 วันแล้วแต่นะครับ บางร้านขายอยู่จุดเดิมเนี่ย 2-3 วันอย่างตลาดผมบางที่มี 2-3 วันนะครับ ก็ตั้งอยู่จุดเดิมก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็บางคนคำนวณแล้วมันคุ้มนะครับ แต่บางคนคำนวณแล้วไม่คุ้ม เพราะอะไร เพราะซื้อเต็นท์หลังนึงเนี่ยก็อยากจะลงให้มัน คุ้มทุกตลาดนะครับ แล้วก็มานั่งคำนวณ แต่เราไม่รู้เลยว่าเราจะเจอพายุฝนแล้วเจอปัญหาเต็นท์หักเต็นท์พังเมื่อไหร่นะครับ โดยเฉพาะเต็นท์ราคาที่ไม่แพง พันกว่าบาท 1,500 1,600 นะครับ คือ ราคาเนี่ยจะขึ้นอยู่ความหนาของผ้าใบครับผ้าใบมันจะมีตั้งแต่ 400D นะครับ ความหนาของผ้าใบนะ 400D 600D 800D นะครับ ถ้าตัว 800 ก็จะหนาหน่อย ทีนี้ ที่จะต่างอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ตัวผ้าใบนะขนาด3x3 นะครับ อันนี้ราคา 3x3 นะ แต่ถ้าราคาเล็กกว่าหรือใหญ่กว่าก็จะมีราคาที่ต่างกันออกไป นะครับ ทีนี้ตัวต่อมาที่เป็นปัญหาที่ทำให้ผลของราคามันต่างก็คือโครงสร้างนะครับ ตัวโครงสร้าง เต็นท์เนี่ยโครงสร้างที่มีขนาดใหญ่นะครับ มันจะมีความแข็งแรงมากกว่า แต่มันก็จะมีราคาที่สูงกว่านะครับ เต็นท์พับดีๆเลยนะ ที่มีการซื้อกันเนี่ยจะราคาอยู่ที่ 2,500 ถึง 2,800 รวมผ้าใบนะครับ รวมผ้าใบเนาะ มันก็จะหนาแล้วก็แข็งแรงนะครับ แล้วก็จะมีบางร้านที่ใช้วิธีการทำ เป็นเหล็กจริงๆนะครับ เป็นโครงสร้างเหล็กจริงๆสั่งทำเองนะครับ ก็จะมีราคาแพงขึ้นไปอีกนะครับ อาจจะหลายพันถึงเป็นหมื่นนะครับ ขึ้นอยู่กับวัสดุที่นำมาใช้ ทีนี้ความแตกต่างมันก็เลยมาส่งผลให้กับตัวราคาที่จะมาลงทุนทำเต็นท์แต่ว่าเต็นท์พับมันสามารถที่จะเคลื่อนย้ายแล้วก็ไปลงได้หลายตลาดนะครับ อันนั้นก็คือคนที่ไม่มั่นใจกับการขายของว่าอยู่ตลาดนี้แล้วมันจะรอดหรือเปล่านะครับ แต่เฉลี่ยแล้วรอดไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่กับตลาดนี้มานานขนาดไหน นะครับ บางร้านอยู่มาหลายปีนะครับ หลายปีแต่ก็ยังไม่มีความมั่นใจเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ แต่อย่างถ้าอยู่กับผมถ้าทำนะครับ มันก็ต้อง2ตลาด 2ตลาดเนี่ยนะครับ เพิ่มผมคิดอยู่ราคาที่ 3,700 บาท 3,700 บาทต่อหลังนะครับ ต่อหลัง แต่ถ้าเป็น2ห้องติดกันนะครับ ผมคิดอยู่ที่ 5,700 5,700 นะครับ ก็เหมือนบวกเพิ่มอีกแค่ 2,000 เพราะอะไร เพราะว่าเหล็กมันสามารถที่จะ ใช้ร่วมกันได้นะครับ เสามันก็ไม่ต้องซื้อลดลงไปอีก 1 เส้นอะไรเงี้ยนะครับ เหล็กราคา 300 กว่าบาท 400 อย่างเงี้ยนะครับ เหล็กกล่อง 2x2 มันก็ลดลงไปเส้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ราคา ราคามันซอฟลงนะครับแต่ถ้าต่อหลังนะคือ 3,700 3,700 เพราะอะไรเพราะว่าเหล็กมันต้องเอามาใช้กับตัวนั้นทั้งหมดนะครับนะฮะ ก็ตีคร่าวๆเลยนะครับเฉพาะหลังคาเนี่ยข้างบนเนี่ยก็พันกว่าบาทนะครับ 1,200 1,300ว่าไป รวมน็อตนะครับแล้วก็เหล็กก็พันกว่าบาทนะครับมันไม่อยู่สิเกือบ 2,000 นะครับเกือบ 2,000 กว่าบาทแล้วก็รวมค่าแรงรวมอะไรไปมันก็ตก 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,500 3,700 แล้วแต่ราคาเหล็กนะครับ แต่ถ้า คำนวณความคุ้มค่าถ้าลง2ที่นะครับบรรยาย2จุดก็ต้องทำ2รอบ2รอบก็จะตกอยู่ 3,700 3,700 นะครับก็เป็น 7,400 นะครับ 7,400 อันนี้คือราคานะครับอย่างผมทำเนี่ยตัวผมเองจะไม่ได้บวกในเรื่องของค่าแรงตัวเอง เราจะพยายามให้ฟรีค่าแรงตรงส่วนของตัวเองไปเพราะว่า เราพยายามจะให้ทุกร้านเนี่ยทำเพิงแล้วปลอดภัยเรื่องของลมฟ้าลมฝนนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ย ผมเคยลงทุนทำนะครับลงทุนทำเพิงด้านหลังตลาดกกทรนะครับอันนั้นก็หมดไปหลายแสนเพราะว่าเราทำยาวแล้ว ก็เยอะอยู่นะครับ20กว่าห้องนะครับแล้วก็ความสูงด้วยอะไรด้วยแล้วก็ร้านค้าก็มาติดผ้าใบอีกอะไรอีกนะครับมันก็ทำให้ราคามันตก ก็คือตกไปสูงเหมือนกันสูงไป สูงนะครับ หมดไปหลายแสนอยู่นะครับ แล้วทีนี้อันนี้ก็คือเรามาลดสเปคแล้วก็ขนาดลงนะครับให้ความสูงไม่ต้องสูงมากเหล็กก็เล็กลงนะครับแล้วก็ ให้มันสามารถเคลื่อนย้ายได้ยกได้นะครับเราใช้วิธีการตอกสมอยึด นะครับตอกสมอยึดกับตอกลงดินแล้วก็ใช้วิธีการมัดหรือว่าเชื่อมติดกับสมอเลยก็ได้หรือจะยิงน็อตก็ได้นะครับมีหลายวิธีนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มัน โค้งหรือว่าโยกหรือว่าล้มเพราะว่าเราไม่ได้ฝังดินนะครับ เราไม่ฝังดินเพราะว่าแนวโน้มการเคลื่อนย้ายมันยังมีอยู่ แล้วเพิงตัวเนี้ยนะครับถ้าใครไม่ขายจริงๆก็สามารถที่จะเอากลับไปได้เลย นะครับยกกลับไปได้เลยยกเว้นว่าผมเป็นคนทำเป็นคนออกค่าเหล็กค่านู่นค่านี่ทั้งหมดผมก็ไม่ให้ นะครับแต่เพิงไม้นี่เราก็ไม่ให้รื้อหรอกนะครับเพราะว่ามันทำต่อเนื่องกันแต่ถ้าเป็นเพิงเหล็กที่ทำโดดๆเป็นหลังๆเนี่ย คุณเลิกขายคุณก็เอากลับบ้านไปได้เลยอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับ แต่เราก็ทำให้เพราะว่า ผมเคยถามแล้วว่าถ้าผมทำให้ แล้วผมเก็บเงินเพิ่มมันก็โอเคแค่บางคนส่วนน้อยนะครับเฉลี่ยแล้วไม่ถึง 5% 100% เนี่ยไม่ถึง 5% ทำให้แล้วเก็บเพิ่มไม่มีใครโอเคนะครับ ส่วนใหญ่แล้วทำให้ด้วยแล้วเก็บเท่าเดิมด้วยอันนั้นโอเคอันนี้เป็นเรื่องของตัวเงินในเรื่องของค่าเช่าที่เราจะต้องเสียกันตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องของการสร้างเพิงเนี่ยมันเป็นการลงทุนครั้งเดียวนะครับส่วนใหญ่พอเราทำเสร็จนะครับต่อไปก็ไม่ได้ทำอีกมันก็ช่วยซอฟในเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับลมฟ้าลมฝนแล้วก็ จะสะดวกในการติดตั้งในแต่ละวันเราก็ไม่เหนื่อยนะฮะอันนี้ก็จะทำให้เรา ขายของแบบ ผ่อนคลายขึ้นเนาะไม่ต้องเครียดแล้วก็ไม่ต้องมาคิดว่าจะเจอพายุฝนหรือเปล่า แล้วก็ไม่เหนื่อย ไม่ต้องมาคอยตั้งเต็นท์ไม่ต้องมาคอยบังแดดทุกวันนะครับ อันนี้ก็ไปพิจารณาดูนะครับ